สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 เมษายนนะฮะ ปี 55 นะฮะ วันนี้จะมาแนะนำ app พลิเคชันตัวหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อว่า iPlanforiPad นั่นเองนะฮะ เป็น app พลิเคชันที่มาแรงสำหรับวันนี้เลยนะฮะ ซึ่งเป็น app พลิเคชันเกี่ยวกับการวางแผนประจำวันนั่นเองนะฮะ มันมาแรงยังไง ผมเดานะฮะ ดูจากโดยรวมๆแล้วผมว่าเนี่ย ตรงนี้เลยก็คือมันราคาอยู่ที่ 9.99 เหรียญ 3,000 กว่าบาทนะครับ แต่มันลดเหลืออยู่ที่ 0.99 เหรียญก็ 30 กว่าบาทเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่านอกจากนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ โดยรวมๆแล้วเขาก็โมโมว่าเป็น app พลิเคชันที่ดังในเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในอีก 30 ประเทศก็คืออีก 30 ประเทศติดอยู่ใน rank 50 app พลิเคชันนะฮะ มาดูหน้าตากันเลยนะครับในหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นการบันทึกประจำวันตารางทั่วๆไปที่เราเคยเห็นนะฮะ สามารถใส่สีได้ สามารถ search ได้ อันนี้ค่อนข้างแตกต่างก็คือสามารถใส่ password ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ใครเข้ามายืม iPad เรามาเล่นแล้วก็เข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็สามารถดูเป็นปีเป็นเดือนเป็นสัปดาห์แล้วก็เป็นวันได้นะครับ โดยรวมๆแล้วสำหรับคนที่กำลังหา app พลิเคชันที่เกี่ยวกับการบันทึกประจำวันต่างๆ การวางแผนเป็นรายปีเป็นรายเดือนนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคุณนะฮะ ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ก็ลองโหลดมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ